เมนูง่ายๆกับเลอแปง เมนูเบคอนทวิสต์ชีส ขนมปังพันเบคอนชีส ขนมปังนุ่มๆ หอมๆ จับคู่กับชีสเยิ้มๆ และเบคอนแน่นๆ อบร้อนๆ หอมฟุ้ง อร่อยได้ง่ายๆ ในไม่กี่ขั้นตอน เริ่มจากใช้ขนมปังแผ่นจากเลอแปง หอม นุ่ม อร่อย 20 แผ่นเต็มๆ ไม่มีแผ่นหัวท้าย นำขนมปังมารีดให้แผ่นบางพอประมาณ แล้ววางชีสชิ้นหนา ลงบนแต่ละชิ้น ตัดแบ่งให้ได้แท่งพอดีคำ ขนมปังเลอแปงเนื้อแน่นกำลังดี พออบแล้วยังคงความนุ่ม ไม่แฉะ ไม่เละ ห่อด้วยเบคอนรอบๆ ให้แน่น เรียงลงถาดอบแล้วโรยชีสเพิ่มอีกนิด ให้เยิ้มแบบจุใจ จากนั้นนำเข้าเตาอบ โดยใช้ไฟอยู่ที่ 180 องศา ประมาณ 10-12 นาที พออบเสร็จขอบขนมปังกรอบนิดๆ เบคอนสุกพอดี ชีสเยิ้มละลายหอมฟุ้งทั้งครัว เสิร์ฟร้อนๆ ชีสยืดๆ จะจิ้มซอสมะเขือเทศ หรือกินเปล่าๆ ก็อร่อย กินเล่นก็ได้ กินจริงก็อิ่ม เมนูนี้ใครได้ชิม ก็ต้องขอเบิ้ล เลอแปงแจกสูตรวันนี้ แค่มีขนมปังดีๆ ที่แค่เพิ่มไอเดียก็อร่อยไม่ซ้ำ แล้วมารอดูกันว่ารอบหน้าจะเป็นเมนูอะไร ไว้เจอกันในเมนูหน้านะครับ